อยู่โรงเรียนอ่ะจะเริ่มแล้วนะคะแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแล้วนะคะ
เอาใหม่ก่อนสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้หนูจะมาท่อง
หนูชื่ออะไรคะ
เป็น หนูชื่อเด็กหญิงพิธาทยาภามีปัญญาชื่อเล่นน้องน้ำเพชรค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
อยู่โรงเรียน อยู่โรงเรียนคุณคุณครูคุณครูชื่อคุณครูแปมค่ะ
ศูนย์
อยู่โรงเรียน
ครูอ้อมด้วย
อยู่โรงเรียน
คุณครูคุณครูก็ชื่อคุณครูอ้อมแล้วก็คุณครูเดินคุณครูหน่อยแล้วก็คุณ
อะไรดีค่ะ
คุณครูซี
อยู่โรงเรียนศูนย์
และ ศูนย์เด็กวัดเขื่อนการ
อ้าววันนี้จะมาท่องอะไรคะ
ท่อนดีลาเรากินข้าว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 
อ๋อท่องเวลาก่อนจะกินข้าวใช่ไหมลูกอ่าโอเคค่ะเริ่มได้ค่ะ
หนึ่งสองสามข้าเอ่ยข้าสุดตั้งกินทึดไว้ทึดหาทีว่าจะได้ข้าวมาให้เรากินข้าวนาสิ้นกำลังเกือบพันปีตอนทนแดดทนฝนหอมลมหนาวกว่าจะได้ข้าวจากมามาถึงที่ คนกินข้าวพอนึกไว้ให้ชนดีฮาวนามีคูณแก่แล้วไม่เบาเอออาหารเที่ยงวันนี้ เรารับประทานข้าวสวยไข่พะโล้ แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
เก่งมากเลยค่ะ
โอเคอ่ะจบแล้วค่ะ
อาหาร